แนมไปทางใดก็เขียวอุ้มทุ่มพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เขียวอุ้มทุ่มอยู่บ้านที่นี่เนาะ ภาพบรรยากาศโคตรงามเลยยามแลงพ่อพี่น้องเอ้ย ไถหุดนาก็ยังบ่ทันได้แล้วเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยหาก็ได้ครึ่งนึงเนาะ กาก็เริ่มยาวเลยได้นี่ มาเบิ่งใกล้ๆพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ ยาวเลยได้นี่เนี่ย โดยกลับสบายดีสบายดีสวัสดียามแรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพวกกับบรรยากาศหลังจากที่ว่าฝนตกเช้าเนาะ ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศดีดีเนาะ ฝนหากระตกเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮ่า วันนี้สาวพวงกะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาหับชม บรรยากาศตอนแรงๆมาพี่น้องเลย บริเวณเถียงไร่เถียงนาสาวพวงนี่แหละเนาะ ป้าหญ้าเขียวอุ้มทุ่มอยู่เนาะ หญ้าอ่อนเนาะพี่น้องเลยหญ้าปงเนาะหญ้าปงใหม่ แบ่ก็พากันกินเซลๆอยู่พี่น้องเลยโห เนาะ หันภาพมาทางนี้ก็มาเบิ่งเครื่องปลูกของผังเนาะ หน้าสาวพวงพี่น้องเลยโห ป้าที่โท หมักทั่ว เนาะผู้ ฝนตกใส่กับป้าเย็นชุ่มชื่นเลยพี่น้องเลย สาวพวงกับบ่ได้หดเพิ่นเนาะเพราะว่าฝนตกใส่แหละ <laughs> หมักถั่วก็ออกคักคักพ่อพี่น้องเลยผู้ หมักถั่วสาวพวงปลูกเองเด้อนี่เนาะ ปลูกพอได้กินพ่อพี่น้องเลยนี่ มีทั้งหมักถั่วแล้วก็หมักแตงเนาะ อันนี้กกหมักพริกเด้อพ่อพี่น้องเลยบ่ทันได้เป็นหมาก หมักแตงออกบ่คักปานใดพ่อพี่น้องเอ้ยหมักถั่วนะออกคักคักแล้วผู้ ออกคู่ในคู่แจเลยพ่อพี่น้องเอ้ยผู้ ฮ่า มารุ่นน้ำกันตอนอ่าใหญ่พุ่นแหละเนาะตอนเป็นหมากพุ่นแหละ ตอนได้เก็บเกี่ยวพุ่นแหละว่าสิดกหรือว่าสิเป็นแนวใดพ่อพี่น้องเอ้ย บางทีก็ มีแต่เครือบ่มีหมากก็มีเนาะ <laughs> อ่ามารุ่นมาชมมาหับน้ำกันนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยต่อไปเนาะ กับบรรยากาศหลังจากที่ฝนตกเช้าแล้วเนาะก็สิประมาณนี้แหละเนาะ มาอัปเดตเครื่องปลูกของผังเนาะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ชมน้ำกันพ่อพี่น้องเลย สะพวงก็บ่ได้ไปทางใดเนาะยามในอ่ายามไร่ยามนาหั่นแหละเนาะอยู่ไร่อยู่นาเลี้ยงงัวพ่อพี่น้องเลย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่าเนาะ เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกออกก็บ่ได้ไปหาพ่อพี่น้องเลย <laughs> บ่จักโคกพ่อพี่น้องเลยจักไปทางใดเนาะยันดงเนี่ย ไปผู้เดียวกับบ่มีหมู่เนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ย ก็อยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละเนาะ มาเบิ่ง นี่แหละของปลูกเครื่องพังนี่แหละ หมักทั่วเนาะ งามอยู่บ่พ่อพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> กำลัง กำลังสิใหญ่เนาะ สะพวงปลูกประมาณได้อาทิตย์หนึ่งแหละพอพี่น้องเอ้ย นี่แหละ เนาะ หันภาพมาทางนี้กะ แบกะพากันกินหญ้าเสียๆอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ แบกคนอื่นเด้อบ่แม่นแบกสะพวงเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย กับบรรยากาศป้าเถอะ บรรยากาศดีๆแบบพี่น้องเอ้ยฝนตกเช้าแล้วกะ มืดครึ้มเลยเนาะแสงแดดก็บ่มีแบบพี่น้องเอ้ย ทุ่งไร่ทุ่งนากกไม้กกตอกกะ เขียวอุ้มทุ่มอยู่แบบพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ มาเบิ่งตะกร้านะสะพวงเด้อนี่ ใหญ่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ยาวแหละเนาะ นี่แหละ ใกล้สิได้ดกไปดำแล้วนี่ <laughs> ปุ๊ ให้นี่นะห่างห่างบ่พี่น้องเอ้ย ปุ๊ไก่ก็มากินเชอะเชอะ โอ้ไก่นี่เนาะ แห้งห่างแห้งมาตอดไปพี่น้องเอ้ยปุ๊ เขาคนละแนวเด้อไปพี่น้องเอ้ย จะพวงบานเนาะเขาคนละแนว นี่ ป้าเขียวงามอุ้มทุ่มอยู่พ่อพี่น้องเลย ตะกะสามตาพ่อพี่น้องเอ้ยเขียวออกมาแล้ว เขียวอุ้มทุ่มเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยจากเมื่อนั้นมาฮอดปัจจุบันนี่ กานาสะพวงเขียวแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ตานี่สะพวงหวาน <laughs> จักทีจักห่างตานี่เนาะพ่อพี่น้องพ่อ คอมเมนต์มาบอกนี่เด้อตานี่ผ่านอยู่บ่พ่อพี่น้องเอ้ยนี่ แม่สะพวงว่าทีโพดแล้วอะ บาดอากาใหญ่กูนี่แห้งทีแล้วล่ะวะอันนี้ยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย ขนาดว่ากาน้อยได้ยังซ้ำนี่เนาะ บาดมันใหญ่จักซ้ำได้แล้วพี่น้องเอ้ยพวก เบิ่งแน่ จักสิว่าได้ไหนพี่น้องเอ้ย ที่อยู่บ่นี่เนาะพวก เบิ่งแน่ ตะกร้าสามตาออกหมดแล้วเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ หันภาพมาทางตาให้ด้วย <laughs> จึงปุจึงปึงอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ขี้ลายแห้งเนาะตานี่เนาะโอ้ ไถหุดหน้าก็ยังทันได้แล้วเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยหาก็ได้เครื่องนึงเนาะ หาก็ได้พายนี่พ่อพี่น้องยังอีกพายนี่เนาะ พายแถวนี้ยังไม่ทันได้ไถหุดพ่อพี่น้องเอ้ย มาอื่นพุ่นแหละเนาะสิไถเนาะ อีกประมาณทิศสองทิศ ก็ได้ดำได้พ่อพี่น้องเอ้ยนี่ถ้าว่ามีน้ำเนาะนี่ ก้าก็เริ่มยาวเลยได้นี่ มาเบิ่งใกล้ๆพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ ยาวเลยได้นี่เนี่ย กายประมาณนิ้วมือหนึ่งพ่อพี่น้องเอ้ย ประมาณนิ้วมือหนึ่งกะ กะเขางันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย กะเขางันเนาะ นี่แหละ นี่แหละ ประมาณนิ้วนิ้วนิ้วมือหนึ่ง อืม พี่น้องเอ้ย เสียงนกกระห้อง ขันอยู่เนาะตี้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 อยู่ไปพี่น้องเอ้ยเสียงนกอะ พากันขันเชียวอยู่ เนาะ อืม แนมไปทางใดก็เขียวอุ้มทุ่มไปพี่น้องเอ้ย <laughs> เขียวอุ้มทุ่มอยู่บ้านที่นี่เนาะ ภาพบรรยากาศโคตรงามเลยยามแลงพี่น้องเอ้ย อ้าวพี่น้องเอ้ย สาวพวงสิพาพ่อพี่น้องไปหับไปชม สวนมันเนาะพี่น้องเอ้ย สวนมันที่ว่าสาวพวงขุดปลูกแต่ก่อนเพิ่นแหละเนาะ สาวพวงกับเลยมาเบิ่ง ตั้งแต่ปลูก สาวพวงสิพา เอฟ ซี พ่อพี่น้องเนาะ มาหับมาส้มน้ำกันพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นแนวใดเนาะ สาวพวงกับบ่ได้มาจบเลยพี่น้องเอ้ย พ่อพี่น้องเบิ่งแน่นี่ สวนมัน <laughs> โอ้ยสิว่าแนวใดนี่อ้าหมักทั่วเนาะเนี่ยทางแม่สะพวง ละเอามาซักไว้มาปลูกไว้พ่อพี่น้องเอ้ย ฮ่าพ่อพี่น้องเอ้ยสวนมัน มีแต่หญ้า มันกำลังแตกก็ไม่มีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ้าเป็นจังได้พ่อพี่น้องเอ้ย ปลูกครั้งแรกบ่เคยปลูกจักเทื่อได้นี่นะ อืม ตัวออกตัวบ่อเนาะพี่น้องเอ้ยตัวแตกตัวบ่อ ตัวตายก็มีเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อืมกำลังแตกใบกำลังเขียวงามเนาะ โอ้ เธอ สะพวงกับบ่ได้มาเยี่ยมมายามตั้งแต่ปลูกพ่อพี่น้องเอ้ย มาบัดที่นี่ก็ผู้ ตัวแตกก็มีเนาะน่ะ ตัวปงกิ่งปงใบปงยอดก็มีพ่อพี่น้องเอ้ย นี่ งามอยู่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เนี่ย เออปลูกแบบธรรมชาติเลยเนาะบ่ได้เอาอีสังใส่เลยพี่น้องเอ้ยปลูกครั้งแรกเนาะนะ บ่ฮู้ว่าอันสิเป็นหัวหรือบ่เนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ฮู้เนาะ <laughs> ยันแต่ว่างามซื่อๆบ่นี่ มารุ่นหัวพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ยบาดเป็นหัวพุ่นแหละบาดสิหัวใหญ่หรือหัวน้อยเนาะ ย่านบ่เป็นหัวเด้เนาะพี่น้องเอ้ย บ่เคยปลูกจักเทื่อครั้งแรกพี่น้องเอ้ยนี่แหละเออเธอ สวนมันมีแต่แต่หญ้าเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย โอ้ ตัดภาพมาบัดนี้ก็ มาเบิ่งสวนอันนี้อีกพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ มาเบิ่งเครื่องปลูกของพังสะพวงเนาะ ผักบัวผักหอมผักหอมก็แตกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ กำลังแตกเขียวอมทุ่มอยู่เนาะ ผักหอมเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ ต้นมะม่วงพ่อพี่น้องเอ้ย สามต้นเฮียงกันซะร้อยอยู่เนาะ โดยเนาะก็โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้สาวพวงกับบ่มีหยังหลายเนาะ มาอัปเดตเครื่องปลูกของพังที่สาวพวงปลูกไว้เนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ส้มน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่ ทางนี้กับพ่อพี่น้องเอ้ยสาวพวงลืมให้พ่อพี่น้องมาเบิ่งเนาะ นี่ หมักทั่วพ่อพี่น้องเอ้ย เอ้แม่สาวพวงมันปลูกได้นี่นะ แล้วปลูกที่ทีเนาะหมักทั่วตั้งว่ะพี่น้องเอ้ยประมาณได้เครื่องโศกอะเนี่ย หมักถั่วนี่ประมาณต้นมันได้เครื่องโซนี่ก็เป็นหมากว่ะพี่น้องเอ้ยบ้านสะพวงเอิ้นว่าหมากถั่วตั้งเด้อนี่เนาะ ฮ่า พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับที่นี่สะพวงก็สิจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเด้อเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สะพวงเนี่ยเด้อเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปแล้วสบายดี